จะทำยังไงให้มันแบบดีกว่านี้นึกออกปะแบบ
จำครั้งแรกที่ไทยเห็นต้นมาอืม
ก็แค่ลองดีอะแต่แบบก็แค่นั้นอะนึกออกปะเออก็แค่นั้นอะ
ไม่คิดกัน
แต่แบบ ไม่รู้อะ
คิดว่าเราจะเอาชนะมันให้ได้อะ ทุกครั้งที่แบบไทยได้โจทย์ ที่ไม่ถนัดอะไม่ถนัดเลยอะ ไทยคิดว่าอย่างนี้เว้ย โห แกล้งเราเนี่ยแกล้งเรา แกล้งเราอยากให้เราออกจาก af อะไรเงี้ยคิดอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยแบบ เอาว่า จะจะทำให้เธอเห็นอะไรเงี้ย ว่าฉันแบบ แค่โจทย์แค่นี้สบาย ตั้งใจซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็แบบ คิดคิดไปเองไงคือคนอื่นเขาไม่ได้คิดหรอกคิดว่าอยากให้ฉันออกจาก af ใช่ไหมอยากไม่อยากให้ฉันฉันอยู่กลั่นแกล้งฉันไม่ให้โจทย์เพลงอะไรแบบนี้ คือแบบพอพอเรานึกถึงจุดนั้นอะแล้วมันแบบ มันต้องเอาชนะคำแบบคำพูดนั้นให้ได้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็แบบซ้อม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  ถ้าถ้าเกิดซ้อมไม่ดีขี้เกียจนึกถึงคำเนี่ยขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมามันจะสู้ไง แต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดหรอกคิดเอง อืมให้กำลังใจตัวเองแบบ ข่มตัวเองไง ไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันลอยอ่ะ คือข่มตัวเองว่าคนอื่นเขาต้องแบบ อยากให้ออกจาก af แน่เลยเห็นว่าเราแบบ ไม่ดีโน่นไม่ดีนี่อย่างเงี้ย คงอยากให้เราออกแต่คิดเองที่จริงคนอื่นไม่ได้คิดหรอกคิดให้กำให้ตัวเองฮึดไง หลอกตัวเองให้ตัวเองฮึดอ่ะ ต้องทำได้ไหม ทุกวีคที่วีคไหนที่มันรู้สึกว่ามันยากๆอย่างเพลงสากล เวลาสกาย
แต่ว่าไทยทำได้อยู่แล้ว
คนละใคร อืมพี่ จากเพลงลูกทุ่งมาสากลก็ตอนแรกคิดว่าแกล้งจะชัดแกล้งให้ชัดคิดคิดอย่างนี้ตลอดนะแกล้งให้ชัดแกล้งให้ชัดอยากให้ออกใช่ไหมอยากให้ออกใช่ไหมคอยดูฉันทำให้เธอเห็นว่าฉันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่มัน ซ้อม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  ในที่สุดมันก็ทำได้ แล้วยิ่งเราแบบยิ่งซ้อมมันมันยิ่งออกมาดีอ่ะยิ่งเราพยายามจะเอาชนะคำที่เขาแบบพูดให้ได้มันยิ่งแบบมันจะไม่ยอมอะไรเงี้ย
แต่เราซ้อมจนแบบไม่รู้จะซ้อมยังไงแล้วอะแบบนึกออกว่าแบบ มันก็ได้เท่านี้มันก็ได้อย่างเดิมอะ
เสียงก็มันอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าการเคลื่อนที่อ่ะ มันมันการเคลื่อนที่ของต้นมันมาทำให้มันมาทำให้เสียงต้นอ่ะ มันมัน มันมันนี่ลงไปอ่ะ
ไม่เว้ยจริงๆคือเมื่อกี้แบบไม่ได้อยากจะมูฟเลยด้วยซ้ำแต่เหมือนแบบ คือพยายามลองจินตนาการว่าเออแบบสมมติต้องเดินไปทางโค้งมันจะเป็นความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็เลยลองเดินดูอะ เออนึกออกปะจริงๆแบบก็ไม่ได้อยากจะเดินอะไรขนาดนั้นอะ อืม ผิดพลาดทุกอย่าง เบื่อ
กดเข้าไปเลยกดตัวเองเข้าไปเลยดี กดตัวเองเข้าไปกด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 ทำไมมันทำได้ทำไมมันได้ทำไมมันทำไม่ได้แล้วมันจะมีจุดหนึ่งไว้ที่แบบ <coughs> เอาชนะตัวเองให้ได้ เดี๋ยวดิกดลงไปกดเข้าไปเลย กดเข้าไปกดไม่สุดๆ
นี่ว่าหงุดหงิดมันแบบไม่รู้จะทำยังไงอะ
ธรรมะธรรมะ
บอกว่า
ธรรมะเขาช่วย ที่เขาบอกว่าให้อยู่กับตัวเองอ่ะ คนอื่นจะเป็นยังไงจะอะไรยังไงก็ตามแบบอย่าไปสนใจอ่ะ คือคือคือแม่เขาบอกมาแม่เขาบอกมาว่า ถึงแบบคนอื่นจะหล่อจะเสียงดีจะจะเท่จะหุ่นถึงเราจะเป็นอย่างนี้แต่เราอย่าไปพิจารณาคนอื่นให้พิจารณาตัวเองว่าตัวเอง ถ้าเราไปแบบคนอุ้ยมันแบบ มันดูดีว่ะมันขาวอ่ะมันหุ่นดีว่ะพี่มันเท่อะมันเสียงดีอ่ะ ถ้าเราเอาถ้าเราเอาเราไปเทียบกับเขา เราก็ไม่ใช่เราดิก็เป็นเขาดิ แต่เขาดูดีกว่าคนอื่นเขาต้องต้องเลือกคนนั้นต้องเลือกคนนั้นเราต้องเป็นตัวเราเว้ยมันต้องแบบ เพื่อนี่แหละตัวเรานี่แหละต้น ใครจะมาเหมือนต้นไม่ได้ก็ไม่มี ถ้ามีคนมาก๊อปต้น มาก๊อปต้นแต่เขาทำไม่ดีเหมือนต้นเขาก็ต้องเลือกต้น ถ้าไทยไปก๊อป ไปก๊อปเต๋าไปก๊อปแบบหน้าตาดีอย่างนั้นนะเหมือนเขา ในที่สุดเขาก็ต้องเลือกเต๋า เราเป็นเราดีเราเชื่อไทยดิ คิดว่าแบบเรามาโชว์อะ เรามาโชว์ของอะ ถ้าคิดว่าเรามาแข่งงั้นเราจะแบบ
จะไม่ร้องจะไม่ ad-lib สักกระตวงจะ
ใช้ได้แต่ว่า
จะร้องเพียวๆจะร้องโลนๆละ เผื่อ
เยอะดีกว่าน้อยเชื่อไทยดิ
แต่โชว์ไทยโคตรสนุกอ่ะ เราเต้นแบบเต้นอ่ะเต้นตายอ่ะ
อืมเหมือนวีแรกไง
เออสนุกสนุก ดีแล้ว เอาให้มันกว่านี้
นี่แหละรสชาติต้น มันเจอทุกแบบทุกรูป ใครไม่ถนัดสากลนะก็มาแล้วได้วีคสองเลย
แต่เรารู้ว่าไทยทำได้อยู่แล้วอะ เก่ง ฉันนี่เสียเจอลูกทุ่งจะแย่มาก
แหม
ตายกว่านี้จ้ะ
ต้องพยายามเลย
โดนแน่ๆถ้าอยู่ต่อเออถ้านะเน้น
เจอ ตอนตอนที่ไทยแบบท้อเรื่องเพลงเลย ท้อแบบโอ้ยมันยากวะ ช่วงช่วงเพลงสากลอะ ถ้าแบบนอนท่องนั่งท่อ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 ง มันไม่มีอะไรที่แบบถ้าเราทำไปพยายามมันทำไม่ได้เว้ย ถ้าเรา คือโหเนื้อไม่ได้เลยอะสำเนียงอะไรก็ไม่ได้อะต้อง แค่แค่ประโยค สามคำแค่นี้สามสี่คำเนี่ยประโยคเดียวยังจำไม่ได้อะก็นั่งท่อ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 งมันอยู่นั่นน่ะ ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกว่า ว่ามันจะต้องปรับตรงไหนจะต้องปรุงตรงไหนแรกๆสำเนียงแบบไม่ได้ไม่ไหว แล้วไทยก็คิดถึงนั่นเว้ย คิดถึงความลำบากอะที่มันเคยลำบากมากกว่าโจทย์เพลง คีบติ๋วเนี่ย คือแบบโหคิดถึงตอนที่แบบตัวเองเกี่ยวข้าวอยู่อะ ถึงตอนที่แบบ มันเหนื่อยอะมันเหนื่อยตอนที่ทำงานงานอะ โอ้โหโจทย์เพลงแค่นี้ทำไม่ได้หรอวะที่แบบงานหนักๆเลยยังทำได้เลยไทยคิดดูเดี๋ยวไทยเข้า งานโรงงานใช่ไหมไทยเข้า เจ็ดโมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่งอะ แล้วก็มีโอต่อ พักแค่ไม่กี่แค่พักแค่สามครั้งเองวันหนึ่งอะ
พี่ต้นทำได้อยู่แล้ว พี่ต้นน่ะมีทุนมีทุนเดิมอยู่แล้ว
แล้วยืนด้วยนะ
ใช่ไหมพี่ต้นมีทุนเดิมอยู่แล้วนะ
คืนนี้ฉันว่าจะโดนด่าเละกว่าเดิม
ไม่ชื่อไม่จริงพี่อย่าไปคิดนะ
ไม่แน่ไม่แน่นะต้น
มาพยายามกับผมนี่มา มาเราพยายามด้วยกันแท็กก่อนมาพยายามด้วยกันเร็ว
แค่ได้แล้วอ่ะฉันยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่มาข้างนี้มาแท็ก พี่รู้เรื่องผมได้
เมื่อกี้ก็ลองดี
พี่ ไม่รู้ผมไม่ชอบอะไม่พอใจมันต้องดีกว่านี้ แท็ก
เออต้องอย่างนี้ดิมันต้องดีกว่านี้ จะต้องดีกว่านี้ไหมต้นจะต้องดีขึ้นเว้ย เชื่อไทยดิ
ไปเร็ว
ไปไหน
เป็นพ่อผมอะทำให้มันมีชีวิตชีวาหน่อย
ไปไหน
อาบน้ำไปไปนอน
เครียดอาบอ่ะ
เดี๋ยวมาทำตัวอย่างนี้ไป
กี่โมงแล้ววะ
ใครมันเซ็ตผมนั่นเนี่ยเซ็ตก็เซ็ตไม่หรอก
กี่โมงแล้วเธอ
จะรู้เวลาได้ไง
ลืม
พี่
โอ้พยายามไปเถอะเชื่อไทย
มันอยู่ feeling อ่ะมันจะพยายามยังไงวะนึกออกปะแบบ
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
เราง่ายเนื้อเพลงอ่านเราง่ายอ่ะก็อ่านแล้วอ่ะก็ก็อ่านแล้วแล้วไงวะ
อ่านแล้วยังไงหรอผมรู้สึกว่า
เออเราไงอ่ะก็ไม่เห็น ก็ไม่รู้ก็รู้สึกแล้วแต่ไม่รู้จะ ไม่รู้อ่ะ
ถ้าบอกว่าเพลงนี้ นี้เธอ พี่พี่ต้องแบบนึกนึกนึกถึง feel มีแฟนก่อน
ไม่มีไง
มันไม่
ไม่เคย
สมมติอะ
ขึ้นเลย
มีไง
สมมติสมมติเหมือนกัน จะผมจะบอกว่า ถ้าบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอเธอจะเชื่อหรือเปล่า
ตอนเนี้ย
มันอาจจะแบบไม่ได้เพราะไม่ซึ้งหรือไม่สวยงาม เหมือนคนทั่วไป
คือตอนนี้ไม่ขึ้นเลย
อยากอยากให้รู้อยากให้รู้ว่าเพลงรักอะพี่ ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้พี่นึกถึง To be number one ก็ได้
ไม่อะแก มันเป็นแค่เปลือกนอกเว้ย
เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานะ
ไม่เคยมีความรู้สึกอะไรด้วยกันแล้วมันจะแบบรู้สึกได้ไง
เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจ แต่ก็ม
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์อีกวะเนี่ยเบื่อว่ะ
ีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนให้เธอเท่านั้น
เฮ้ยมือคือเออมือถือเป็นคือแหลม
แต่เธอเข้าใจความ
ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอะ
ไม่หลัง
หมาย แล้วใจ
สู้ดิต้น
โดยเฉพาะท่อนนี้ท่อนนี้ผมจะร้องดีเป็นพิเศษผมเชื่อว่าผมจะร้องดีกว่าทุกคนท่อนนี้
จะถอยแล้วเหรอ
ได้มีกัน และกัน พี่อาจจะแบบร้องมัน feeling เต็มจะได้มีกัน และกัน
มันเป็นแค่ชื่อเหมือนกันแกไม่ได้รู้สึกความหมายอะไรของมันเลยเจมส์อยู่มา
อ่า ก็ผมรู้ไงท่อนนี้ก็ก็ท่อนนี้จะได้มีกัน และกัน
ปืนเหรอ
ไม่ใช่ตัวเฟซๆหน่อยปะ
อาบน้ำยังอ่ะ So that I can stay mad at you and talk to
ดีออกต้น สีสันเว้ย มันเป็นสีสัน คิดว่ามันเป็นสีสัน
ใช่ตอนนี้อะไรคือคิดว่าตัวเองเป็นสีสัน
อืม คิดว่ามีคนทดสอบเราเว้ยว่าเราจะทำได้เปล่า
คนด่าฉัน มือถือชา ฮะ
It's not the right time
แสบตา
forget you
มือถือแหลมอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เราถือมือถือแหลมเข้ามาแล้วอะ ใส่ระวางไว้ตรงโต๊ะกินข้าวมั้ง So that I can stay ขอบคุณนะไทย
รอสัมภาษณ์ ไม่ได้หรอ